Sniper rifle มาชุบอยู่ รับตัว
Well, smells like something's burning.
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูมากระสองทหาร รบ
We're lacking intel. Don't take any risks.
ทหารผ่านศึก
พวกเรา ชนะสงคราม
Vandal brick and decoding device is located.
มานับไม่ถ้วน
คุณไม่มีชุดนะ
Get the brick at all costs.
ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ
คุณไม่ผ่านคุณไม่ผ่าน
ทหารผ่านศึก
เด็กฝึกหัดนะเนี่ย
ตกใจหมดบอทซ้ายมือ
ไม่อยากโดดตกตรงนี้ไอ้เหี้ย มันยกเลิกสลิงแบบรูดสลิงอยู่แล้วก็โดดลง ปุ๊บ
SMG Sniper
ไอ้เหี้ย ตายกี่โมงเนี่ยให้ยิงอย่างนี้สัตว์
ไปโลของทหารราบ
ไอ้เสือ
เจออีกแล้วไอ้เหี้ยเจอน่ะอีกแหละไอ้เหี้ย
โอ้ ใครไฟฉายวะ
Go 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 เอ้ยมีหน้าต่างหน้าต่างสองหน้าต่างสอง
หน้าต่างไหนหน้าต่างตึกแอดมิน
หน้าต่างขวานี่เออเนี่ย
Come this way.
มันส่องมันส่อง
ผมนึกว่าหน้าต่างซ้ายไอ้สัส
มันส่องมันส่อง
Cancelled.
เดี๋ยวละสโมกยาวได้ไหม
ปืนเคาะ
สโมกยาวแล้ววิ่งไปคอนเทนเนอร์
ได้ได้ ได้ได้
เตรียมตัว
ไม่เราไม่ทำกันแบบนั้น
เราทำอย่างนั้นเนี่ย
ยิงมัน
โอ้ยติดอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมิกมีบนกระสอบ
บอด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 
เอาโหไอ้เหี้ยมึงเอาอีกแล้วบอท
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย
อยู่ระเบียงตัว
ไอ้แฮกคอ ระยะไกลยัง
สโมกอีกทีได้ปะจะได้เดินข้ามไป
วู้ฮู้ เฮ้ยมันมาแล้วนะ
อยู่ไหน
Watching.
เยี่ยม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 ตายตรงไหนตั้มเดี๋ยวพี่ซ้ำให้
<laughs> ลงรถลงรถลงรถ
This way.
ไม่คานไปพอดีเลยอะ
No secrets under my arrow.
เฮ้ย บอท
Enemy located.
ไอ้บาซูก้าโดนยิง
ไวรอน เจ็บนิดนึง ต่อได้ไหม
เฮ้ย วิ่งวิ่ง
มิกกลับมาก่อนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่า กลับมาได้ปะกูล็อกให้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูเพื่อนอยู่
กูเล่นได้กูเล่นได้
มันมีตัวหนึ่งอยู่ในตั้ม
ขึ้นแล้ว
มันมีไวรอนตัวเดียวปะ
Sniper rifle
มันโดนบอดซ้ำไอ้ตั้มดีนะทัน
ข้างในตัวข้างในตัวข้างในตัว smoke นี่ให้หน่อย
วิ่งวิ่งวิ่งคอนเทนเนอร์วิ่งระวัง นะ
Cancel that.
โดนนะ บอกแล้วให้ smoke
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูนึกว่าบอท
Sniper rifle
ปืนไอ้เหี้ยตั้มอย่างเหี้ยเลย
เดี๋ยว SMG อ่ะกระสุน AP อ่ะ
แสดงว่าตัวที่มิกเจอคนละตี้นะ
ในตึกตัวท้าย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เนี่ยแฮกคออยู่หน้ารถแถวๆนี้ ตายเลย
สวย
สวย
มีเกาะม่วงเต็มอยู่ตั้มใช้ปะ
ใครวิ่งมา
มีปืน
ใครวิ่งมา
ไม่รู้ น่าจะบอทตัว
เสียงตึกขวามีนะ
ว่าเข้าไปกันไม่น่ามีอะไรแล้ววะ เดี๋ยวใช้บ๊อบบี้สแกน
อืม ล็อบบี้สแกน
เอา ตึกนี้มันอาจจะไม่มีแล้วนะ เป็นไร
ไม่มี
กริดนี่
Come this way.
โอเคคีย์การ์ดรัดห้า
โอ้
อ๋อ
เออ
ห้องไหนวะ
เป็นของ Space City
เกินไปเอาเปล่า
ห้อง test rank
เกินไป เอาเปล่า
ห้องอะไรวะ
อ๋อ
ห้องในตึก
ฝึก วัดระยะ
แปดอะ
ดรอปมา drop หน่อยขอดูหน่อย
น่า
อ๋อ
เฮ้ย Come back here
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้ไปเลย
มีคนเก็บแมน
<laughs> ไม่เอาไปเลยเหี้ย ไม่กินปุ๊บไม่วิ่งเลยสัส
ใครทันก็เอาไปอ่ะ
Someone fancy this? I'm reloading.
เอ้ยโอ้โหตั้มไอ้
ไปก็คงสำคัญ
แม่น้ำมน
ของกูกูได้ของแล้วมึงจะเอาของกูไป
จากไป ที่รักไม่ได้
เกินไป
โอ้ย
ไม่พี่ช่องเต็มแล้วพี่ช่องเต็มแล้วเอา
Anyone need this?
3-4 หมื่นนะ
ไปเลย
เอาไปเดี๋ยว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 
ว่าจะมางกไปได
เอาไปเลยเอาไปเลยนี่
้
เอ๊ะ
ไอสัตว์เกลือไปเฮีย
เอาเหี้ยโดน
สูงเกิน
โดนพี่เหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้แม่งเซตได้หลายจุดมากเลยไอ้เหี้ยถ้าเราไปน่ากลัวมากเลย
อะไรอ่ะ
ก็ใช่นี่ รู้นี่แล้วคุณยังอยากจะไปเลยครับ
แน่นอน
ว่ามันรอดแน่แบบเนี้ย
มีอะไรให้เสีย
กินพร้อมกันได้เหี้ย
มีอะไรให้เสีย
แน่นอน
มันนอนป่าแล้วเนี่ย
เหี้ยนอกจากชุดทหารราบอย่างเรามันไม่มีเนียนหรอกนะ
เล่นอย่างเงี้ย
ระวังให้ดี นี่อาจจะเป็นดักกลับ
เฮ้ยมีบอทยัดแม่
โอ้มีบอทเหรอ
มีบอทข้างหน้า
โอ้เกินไปเปล่าวะไอ้เหี้ย
โอ้ยทหารราบที่11อย่างเรา
ทำไงดีครับ
ทำไมดีครับท่านผู้ชม
จ่า จ่าเน็ตผมทำไงดี
วันนี้บอทจ้า จ้าไม่ต้องห่วงผมจะกลับมาเอง
ฮะ
I'm watching. Got them pinned down.
อู้ อู้
ค่อยเล่นไปจ้า ระวังนะ
มึงจ่าคิดว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงไฟช็อตเหรอ
ไม่ได้ยินนะหูมันหนวก
เสียงเท้าขยับเสียงเท้าขยับเสียงเท้าขยับ
ขวามือมีบอท
เฮ้ย ขวา
มันเพิ่งตะโกนบอกเพื่อน
บอทอีกแล้วเหรอเกินไปปะ
มันบอกว่า I'm gonna show you
อีก1 นาทีนะต้องรีบเล่น1 นาทีไม่งั้นเราจะไม่ได้บริกอันนี้
2 นาทีต่างหากเลยมีเวลาอยู่
เสียงกระโดดลงพื้นอยู่
ข้างหน้า
ใช่
เล่นใต้สะพานเหรอวะ
ไม่ใช่ประมาณแถวนี้ สแกนเลยไหม
เอาเลย ถึงแม้ I don't know why ต้องแกล้ง
เริ่มเลย ต้องแกล้งเป็นชาย
Where are they hiding?
เป็นชายชาตรี
ชาตรีไอ้สัส
Enemy right there.
อ้าวแต่โอ้โหแม่งนอนอยู่ซ้ายมือ
โอ้เอ้ยมันมีนอนมันมีนอนมันมีนอนนู่นนอนอยู่นี่อีกตัวนึง
ลุกแล้วมันลุกแล้ว หลบได้หลบได้ควาย
ป่วยมันเห็นกูว่ะ
This is the last chance to get that brick back.
บ้าเอ้ยเราจะตอนยังไงดีวะ
We
เนี่ย
จังหวะนี้แหละ
cannot let them
ฮะ
พูดตรงๆ
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเหรอ
Where are you?
รับตัว
ไหน ก็แตก ฝากหน่อย
อยู่ไหน
ทางนี้ ล้ม
ตัวเดียวอยู่กับผมนี่อยู่นี่อยู่นี่
ไป
This way.
ไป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 
มันชุบมันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบ มาชุบอยู่
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
มึงก็ชุบทำไม
ไปก่อนเร็ว
สวยงามมาก อ้าวมันกด
เฮ้ยจากไหน
มีอีกตีหนึ่ง มีตัวหนึ่งอยู่นี้ อือหือไอ้เหี้ยเอ้ย
Let me detect first. Target located.
เจอพอดีเลยวะไอ้เหี้ย
ไม่ไหววะพี่ไม่มีเกาะไม่มีเกาะแล้ว
ก่อแตกแล้วไอ้เหี้ย โอ้แม่งสองคนลุมยิงกูว่ะไอ้สัส อ้าม
โอ้ยมีเกาะเล่นแล้วไอ้เหี้ย
สู้สู้สู้ วิ่งไปแล้ว
Wow, smells like something's burning.
อ้า
Watching.
เจอน้องกู
อะไรพี่ เก็บแม่งหมด
เดี๋ยวให้มันชุบเดี๋ยวมันชุบไอ้
The enemy has taken the Mandelbrick. Get it back.
แม่ง
Wait for my intel.
ผมสวิงจะตั้มมันหงุดหงิดว่ะ
Found them.
ซ้ายมือโอเวอร์โหลด เอาโดน
อุ้ยโดนล้ม สวยเหลือหนึ่ง
ข้างหน้าข้างหน้าเลย ก็จะให้พูดต
<laughs>
รงๆไม่ใช่คนแบบ นั้น
Get back in the fight.
แม่น้ำมน
ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยว่ะอะไรวะไอ้สัส
เย้
เออเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยมึง
เดี๋ยวลองสตรีมซอม อะ
ชุบกูก่อนได้ไหม
Be sharper. We don't have time.
เออ ไม่ทันนะ
แม่น้ำมน
โอ้เลือดตั้มเหลือน้อยด้วยไอ้เหี้ย
ที่ว่าเติมเลือดให้เต็มเติม
โอ้ยเหี้ย
แบบว่าเติมกอดเติมเลือดก็ยังทันนะ
Time to get up.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูยิงให้มันเอง
แต่กลัวมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าแบบมันยิงนัดเดียว
แม่งเกรียนไอ้เหี้ยแม่งอะไรตอนที่กูเห็นน่ะตอนที่มึงยิง
ปล่อยแม่งเถอะจังหวะนั้นอะ ผมไม่มีเกาะไม่มีหมวกเฮียเลย <laughs> มัน
เออ
เออ
แหลกสลายไปหมดแล้ว
แม่งแบบไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งยืนกัน3ตัวเลยก็คือมันยังไม่ยิงเว้ยมันแอบอยู่เว้ย
โอ้
มันกด brick ไปยังเนี่ย
ถ้าไม่กด brick นะ ไม่รู้อะแต่มันบอกให้กดอะ
มันกดใหม่มันกดใหม่มันกดใหม่
โอเค
อ๋อเราต้องกดใหม่ใช่ปะ
ใช่
กูต้องกดด้วยปะ
Decoding has begun.
ไม่ต้อง
ต้องรอ1 นาทีต้องรอหนึ่งนาที
ทั้งทีม
ไม่อิ่มเลยเว้ย
เออไม่อิ่มเลย
2.5 ล้าน
ฮะไอ้นี่2 ล้าน
อ๋อ
5
ได้คีย์การ์ดนี่หว่า
กูได้กวาง
กูได้คีย์การ์ด
อ๋อ
แล้วก็กาแฟ2 กล่อง
What the fuck
Decoding is almost complete. Mandel brick decoded.
ไอ้เหี้ยตอนที่กูเห็นน่ะตอน
Nice work, operator.
ที่ เรายิงตี้แรกเสร็จใช่ปะแม่งยืนดูเฉยๆเลยเว้ย เออแล้วกูก็ปาด smoke ผ่านไปก่อนแล้วแม่งเห็นกู ชาร์จกู
บ้าเลยน้ำหนักเกิน ชิต ไอเฮียบ้อง scope แม่งเท่าปืนไอเฮีย อุ้ย แม่งยาวเท่าปืนเฮีย scope ยาว8 เมตร
No secrets under my arrow.
คิดว่าคนไอ้เหี้ยวิ่งตามหลังมากูตกใจหมดเลย